ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม จี ที เอ San Online มือถือเซิร์ฟ Weedday Semi-RolePlay กันนะครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรก็ ติดตามชมกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาเบิกรถกันก่อนนะครับ อ่าเราไปเบิกรถกัน เราไปเบิกรถเนี่ย เกี่ยวกับรถนะครับ แล้วก็เรียกรถ อ่าผมมีกระบะแซดเดอร์อยู่คันหนึ่ง
กำลังขับอยู่
คันนี้เลย
ขับครับ
อ่าสตาร์ทรถนะครับ กด N
เก็บท่อม
กด N สตาร์ทรถ
ท่อมแล้วนะ
อ่า ไปไปไป วันนี้เราจะไปทำงานอะไรกันดี
โอ้
เดี๋ยวดูก่อน จี พี เอส งานถูกกฎหมาย งานก็เยอะอยู่นะ เอ๊ะ ไปงานเก็บผลไม้ว่ะ
ถึงแล้ว
ไปเก็บผลไม้กันดีกว่า
โหมันเป็นรั้วกั้นเลยเหรอ
เก็บผลไม้ เก็บผลไม้
เข้ากั้นใต้สะพานอะ ใต้สะพานอะตรงนั้นอะ
โอ้ย ปึ๊บ มา มาแล้ว
แหมจะปล้นรถรู้เลย
วันนี้ก็ขับไปอย่างแรงอะคันนี้ขับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด กันเลยทีเดียวนะครับ
วิ่งตามวิ่งตาม
อ่า นี่เราก็ โอ๊ย ชนแล้ว ข้ามสะพานไป
อย่าน้ำ
ครับ
เอาแกเอาเดี๋ยวกำลังจะบอกเลยว่าน้ำ
ครับ
โอ้โห
โอ้ย ชนอีกแล้วเว้ย
เอาเลยมันจะขึ้นไปเอา
เฮ้ย ขับยากจริงๆ อ่า เราขับไปเรื่อยๆนะ
เอาเอามันปล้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 นเฮ้ย
หัวใกล้จะถึงละ ก็ขับมาทางนี้เลย
ปล้นไปแล้ว
โอ้ย
ปล้นไปแล้ว
อะไรวันนี้
เรียบร้อยเอาไปต่อ
สงสัยต้องไปเรียนขับรถมาใหม่แล้ว
คนปล้นรถไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย มีคนมาว่ะ อ่า ขับตรงไป ตรงไป
เออ
ตรงไปทางนี้เลย อ่า
ถ้าตัดไม้
ครับ อ่า มาเก็บผลไม้กัน ล็อกรถก่อนล็อกรถกด Y เกี่ยวกับรถ ล็อกรถ อ่า เรียบร้อยครับ เราไปสมัครงานก่อน เอ้ย ผมมีงานอยู่ยังวะเนี่ย ผมงานตัดไม้นี่หว่า เดี๋ยวออกงานก่อน ถ้าออกงานไม่ได้ผมจะไปตัดไม้
มันมีบอกอยู่
โอ้ ยังเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง
เออไอผมดูอะ
เราไปทำงานตัดไม้ก่อนดีกว่าวันนี้ เดี๋ยววันหลังเราจะมา ข้างหน้าเราจะมาทำงานนี้กัน เอาลืมปลดล็อก
โอ้อยู่ไหนวะ
อ่า
ก็พอใช้ได้อยู่
ไปตัดไม้กันก่อนวันนี้
ไอ้โง่ตรงใกล้ๆน้ำเอ่อพี่จำตรงเอ่อไหนวะแป๊บนึงตรงตัดไม้พี่เกียร์แต่อยู่ตรงข้ามกันอะตรงข้ามน้ำอะ
อืม ไปทางนี้กัน อืม ขับตรงมาเลย ขับอุโมงค์มานะครับ อ๋อ
เออนี่ปล้นรถเนาะ
อ๋อ ดีนะยังไม่ตกน้ำ <laughs> ถ้าตกน้ำนี่สวยเยอะเลย อ๋อ โอ้ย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 
รถมันเท่าไหร่อะพี่
อ่า มามามา ปึ๊บปึ๊บ เรามาถึงแล้ว
ไอ้กล่องสมบัติมันเพียบเลย
จอดดีๆ เข้าซอง อ๋อ อ่า เราก็รถ ไป ลง
ไม่อยากแวะดู
ตัดไม้กัน เฮ้ย เฮ้ยรถสวย
จำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย แต่งลายรถได้ด้วยว่ะ
อยู่ดีก็โอ้
ลองหน่อยดิ
เล่นยังนี่
รถใคร อ้าว รถล็อก ทับเริ่มงานนะครับ
อ่า
ตัดไม้ อ่า แล้วก็ไป
ผมมีไม้สามสิบห้าแล้วตอนนี้เต็มห้าร้อยตอนนี้
กด N กด N อุ้ย กดผิด กด N อ่า เพื่อตัด
<laughs> ตอบแล้วน่ะ
อ้าว ดีครับ อ่า
ไม่เอาไปทำอาวุธไหม
นี่เราก็วิ่งเอาไม้ไปส่งที่โรงโกดังเก็บไม้
ไม่เอาไปทำอาวุธได้ไหม เขาถามว่าป้าเอาไปทำอาวุธได้ไหม
เราก็ต้องทำสามครั้งนะ แบบนี้ถึงจะได้เงิน
พอพอพอผมกลับพอผมไปยืนใกล้ๆเขาเขา
ดีครับ อ่า
ถอยรถกลับอ่ะ
นี่เราก็เก็บไปเรื่อยๆ
มันรู้มันรู้
ไม่นานมากครับ
ให้แจ็คเลย
อ่า แล้วก็ไปส่งกันรอบที่สอง
มันมันก็ไปถามพี่อ่ะพี่ไม่รู้ผมบอกไปเลย
ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวครั้งนี้รอบที่สาม
เขาเรียกพี่อ่ะ
อ๋อครับ อ่า เขาเล่นได้สามวันแล้ว แล้วก็เอาไม้มาส่ง นี่มันจะสุ่มนะว่าได้ไม้แปรรูปหนึ่งอันสองอัน แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เงินตอบแทน ต่อสามครั้งได้หกร้อยนะ
ได้ได้ ก็ก็ไม่นานนะเดี๋ยว
ก็มาเก็บสามครั้งได้หกร้อย แล้วก็ได้ไม้แปรรูป ไม้แปรรูปนี่ก็เอาไปทำปืนได้
จริงๆกว่าจะเสร็จกว่าจะเสร็จกว่าจะไปแปรรูปโอ้โห
เอาไปทำปืน เอาไปทำปืนนี่ แต่ปืนมันต้องใช้หลายอย่าง
ได้ขยะอยู่แล้ว
อ่า เรามาเก็บกันอีกสักรอบ
ไปเอาไหม ไปเอาไหม
อ่า
โอ้บนนู้นเลยเหรอ โอ้ไปโคตรไกลอ่ะ
มา
โคตรโหด
อ่า
ไปไหมล่ะ สักร้อยสักร้อย
แล้วเอามาตัดกันรอบรอบที่สามแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้ อ่า อัพ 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 อ่า ไม้ไปรูปหนึ่งอัน แล้วก็ไม่ได้ อี พี อีกแล้ว แล้วแต่อีกสักรอบดีกว่า เดี๋ยวอีกสักรอบ จะได้เก็บไม้เป็นคาบปืนด้วย
โอ้โห
ว่าจะ หาเงิน เขาถามเราว่าสองหมื่นห้า
แสนเลยเหรอโอ้โห แต่ก็ต้องเสี่ยงอะ
อ่า ปึ๊บ
ได้ประมาณ
วิ่งไปเก็บ
ได้แปดพันห้า
อ่า
<laughs>
เดิบเดิบเก็บเรื่อยๆเนี่ย cutting wood cutting wood นะครับ
มันตามมาแน่เลยกลัวเรากลัวเราวิ่งไหน
อ่า แล้วก็วิ่งไปส่งโกดัง
ผมเลยสองต้น
แล้วก็กลับมา
ต้นที่เผาไปเลย
แล้วก็
รถมันแรงเลยนะ
ตัดไม้เหมือนเดิม
มีเอด้วยนะ
ชีวิตนักตัดไม้
มันอยู่กับผมด้านล่าง
อืม โอเค
ผมเต็มร้อยแล้ว มันจะไม้อยู่มันไม่เห็นพี่หรอก
โอเค สำหรับงานตัดไม้วันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อน ครั้งหน้าผมจะมาทำอะไรต่อก็ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเราทำท่าประจำตัวก่อน อ่า แล้วเจอกัน
เฮ้ยผมผมเจอแล้วผมเจอแล้ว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 เจอ แล้วเจอแล้ว
Test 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 test
เจอแล้ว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 
ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รอติดตามคลิปหน้าว่าผมจะมาสร้าง